ตอนที่ห้า โยกย้ายเมืองหลวง ภายหลังจากฮั่วหยงตาย ตั๋งโต๊ะกับลิปู้จึงยกทัพมาขัดทัพที่ด่านเฮาโลกกวน ลิโป้ออกรบ เล่าปีกวนอูเตียวหุย ออกต้านพร้อมกันถึงสามคน พอดีมีทัพกระนาบมาลิโป้จึงล่าทัพถอย ต่อมาลิยูคิดแผนย้ายเมืองหลวงอพยพจากลกเอียงไปเมืองเตียงหัน ขันตอนย้ายตั๋งโต๊ะสั่งการให้ริบทรัพย์จากเศรษฐี เข้าท้องพระคลังปล้นชิงจากราษฎร ขุดศพเก็บทรัพย์สินจากพระมหากษัตริย์องค์กร และศพราษฎร ได้สินทรัพย์เป็นอันมาก ราษฎรเหยียบกันล้มตายเป็นอันมาก ทหารก็เข้าช่วงชิงสินทรัพย์ และฉุดลากภรรยาชาวบ้านเสียงร้องอื้ออึงโกลาหลเป็นอันมาก รวมทั้งจุดไฟเผาลกเอียงเสีย ฝ่ายกองกำลังโจโฉเห็นอย่างนั้น จึงยกทัพพักอยู่ที่ลกเอียงไม่ได้คิดตามต่อ โจโฉเห็นท่าไม่ดีจึงแยกเอากำลังตัวเองหมื่นเศษไล่ตามต่อ แต่เสียที จนเกือบตายดีที่จูหองเข้าช่วยไว้ ฝ่ายซุนเกียนพบตราหยกสำหรับราชสมบัติมีความยินดีนัก คิดยกทัพของตัวกลับ อ้วนเสี้ยวสั่งให้เล่าเปียวจัดทัพขวางไว้ ซุนเกียนหนีออกมาได้ ไปปักหลักที่เมืองกันตัง แต่นั่นมาซุนเกียนกับเล่าเปียวก็ผิดใจกัน แต่หัวเมืองต่างๆที่รวมกันก็ผิดใจกัน เห็นจะอยู่ต่อไปไม่ได้ จึงทยอยกันกลับ ด้วยตัวอ้วนเสี้ยวหาเป็นผู้นำมิได้